พร้อมนะห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับก็
สวัสดีครับ บีบไทยที
บีไทยที
วันนี้เรามาที่ถ้ำแก้ว
เออมาที่
บรรยากาศภายใน
มันแบบว่า
อบอ้าว มากๆเลยครับ
เฮ้ยมันแบบ
ยุงชุม
เยอะจริงๆเออเออ
ยุงบินชุม กัดขาบวม
ก็แค่ทางขึ้นนี่ก็แบบว่า
เหนื่อยแล้วครับ
มันก็ชันแล้วนะครับ
โหสุดยอดมากต้องปีนเขาขึ้นมา
ชันมากๆใครที่ไม่เคยไปที่แบบเป็นธรรมชาติต้องมาที่นี่ธรรมชาติมาก
เออสุดยอดจริงๆแบบว่า
ๆของดีจริง
โอ้ย
ผู้กว้างไงบ้างครับ
ครับ ผมว่าที่นี่ทางต้องระวังทางขึ้นหน่อยนะครับบางทีถ้าเกิด ไม่แข็งแรงจริงๆก็ไม่บางทีจะขึ้นก็บางทีอาจจะเหนื่อยแล้วก็อาจ
ตอนขึ้นนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับอุ้ยมีขวดน้ำด้วย
จะล้มได้
ในถ้ำมีขวดน้ำครับโอ้โหดูดีครับ
รองเท้าก็มี
แล้วก็จะเดินออกแล้วครับดูดูจากข้างบนนี่ครับมันก็จะเป็นหินงอกหินย้อยครับแล้วก็จะดูไปครับอ่า นี่เขาเรียกเรียกอะไรถ้ำแก้วใช่ไหมโอเค
ต้นแก้ว
อยากรู้อันไหนคือแก้ว
มันอาจจะเป็นนี่ไงแก้วนี่ไง
นี่ไงครับ
เป็นเห็นหยอดๆเหมือนแก้วเลย
อ๋อโอเคครับอย่างนี้ครับจะเป็นคล้ายเหมือน แก้วใช่ไหม
ใช่เป็นผลึกแก้ว
เออคล้ายๆ คือ
อย่าจับอย่า
แตะได้
มันเป็น
จับอย่าจับอย่าจับอ่าดูดีดูดีดูดี
ตอนที่แก้วมันยังไม่ได้หลอมมันจะเป็นลักษณะนั้น
โอ้โหถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จของพิไทยทีมของเรามากครับที่มาถึงธรรมชาติขนาดนี้ครับโอ้โหดูดีครับดูดีใช่ไหม
ใช่
ใช่
ดูดี
เดี๋ยวไปติดตามตอนต่อไป
จะเข้าไปด้วยเหรอโอ้กูเข้ายังไงวะที่
ไป
ตัวสูง
ว่าถ้าเกิด